สระว่ายน้ำนี่แหละคือหนทางเดียวที่จะทำให้พวกเรารอด
ใช่
ตอนเนี้ยไม่มีอะไรดีกว่านี้ละ
อ่ะก็รีบๆไปเหอะพี่ไม่ไหวละ ปะ
มาเราจะอยู่ในสระว่ายน้ำสามชั่วโมงห้ามขึ้น
โอเค
มา หนึ่งสองสาม
ไป
ทุกคนอยากรู้ไหมครับ ว่าทำไมพวกเราถึงกระโดดลงน้ำกัน ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย
โอ้ย เห็นแดดแล้วจะเป็นลม โอ้ย บิลค่าไฟ บิลค่าน้ำ โอ้ย ร้อนร้อนร้อน โอ้ย จะร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ย ไอ้ที่ร้อนยิ่งกว่าแดด ก็บิลค่าไฟนี่แหละ ตายตาย ถ้าบิลค่าไฟเป็นอย่างเงี้ย ตายแน่ๆเลย ทำยังไงดีเนี่ย
เจ๊ อากาศร้อนขนาดเนี้ยถ้าไม่มีแอร์ตายแน่
นั่นน่ะดิ อากาศร้อนเนาะ
อืม
เฮ้ย น้องแม่เขาเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ เอาแม่ ปิดแอร์ทำไมอ่ะ
เออปิดทำไมอ่ะ ปิดก็ร้อนตายดิ
ร้อนเหรอ ไอ้ที่ร้อนกว่าอากาศอ่ะ มันอยู่นี่ อ่ะ
อะไรอ่ะ บิลค่าไฟ แม่ขนาดนี้เลยเหรอ
เจ๊ มันแพงเหรอ
น้องก็ไปดูดิ
เฮ้ย
เป็นไง แพงใช่ไหม
ไม่รู้ดูไม่เป็นดูไงอ่ะ
เอ้าแล้วตกใจไหมอ่ะ
ก็น้องเห็นเจ๊ตกใจ น้องก็เลยตกใจตามอ่ะ
โอ้ย นี่นี่นี่
สอนหน่อยดูไงอ่ะ
นี่นี่ดูตรงนี้ นี่นี่ แม่ ค่าไฟแพงขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็ไม่น่าแปลกหรอก อากาศมันร้อนอย่างเงี้ย เราเปิดแอร์บ่อยอ่ะ มันก็เลยแพงแบบเนี้ย
จะทำไงอ่ะแม่
ก็ไม่น่าถาม ก็ประหยัดแอร์ไง เปิดอีกทีสองทุ่ม ในบ้าน เดี๋ยวแม่ไปจัดการในบ้านก่อน
โอ้โหเจ๊ เปิดอีกทีสองทุ่มร้อนตายเลยทีเนี้ย
นั่นดิ ร้อนตับแตกแน่
หมาพิวเจอแน่
เออเออ มาดิถ้าแพ้พี่ก็อย่ามาร้องกัน
นี่แน่
กัน skill อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่คิวโอ้ยโอ้ยไม่โดนไม่โดน
หลบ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 
กูไม่หาปล่อยปล่อย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหย
นี่
หลบหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบ
มาดิพี่ชิวมา
เออ
นี่แน
นี่ไงอยู่ข้างห่น้าไงกันอยู่เนี่ย นี่พนักงาน เอาแม่ ปิดแอร์ทำไมอ่ะ
นั่นดิ
ไม่ได้การแล้วเราต้องประหยัดไฟกันบ้างรู้หรือเปล่า
โอ้โหแม่อากาศร้อนๆแบบเนี้ยปิดแอร์ก็พอดีกันร้อนตายดิแม่
ใช่แม่ข้างนอกร้อนจะตายเนี่ย
อืมโคตรร้อนอ่ะ
แต่ตอนเนี้ยที่มันร้อนกว่าอากาศอ่ะมันก็คือบิลค่าไฟไปไปออกไปข้างนอกเปิดอีกทีสองทุ่มไป
ฮะเปิดอีกทีสองทุ่ม ตายละลายแน่เรา
จริง
โอ้ย
มันไม่ตายหรอกแค่เนี้ยแต่ถ้าพวกเราไม่ปิดแอร์แม่จะตาย
เอาไงอะพี่ชิว
เอาไงอ่ะก็ออกไปนอกบ้านดิอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็อบอ้าวตายหรอก
อ๋อ ไป
ปิดคอมเลยจ้ะ
อย่างร้อนอะวันเนี้ย
นี่เนาะค่าไฟมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีเลขบอกอยู่
เอาออฟฟิศก็ปิดแอร์ น้ำขิง ออฟฟิศก็ปิดแอร์อ่ะ
อืม
ปิดดิเปิดทีสองทุ่มอ่ะ
อืม
รอ แล้วแม่จะปิดแอร์ทำไมเนี่ยปิดแอร์ก็ร้อนตายในช่วงเนี้ย
อืม
มานี่มานี่มาดูนี่
มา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 ดู
ฮะ
เจ็ดพันสอง
ถึงว่าแม่ถึงบอกว่าช่วงเนี้ยต้องประหยัดค่าไฟ
เออ
นั่นดิทนร้อนกันไปก่อนละกันเดี๋ยวสองทุ่มอ่ะก็ได้เปิดแล้ว
จริง
เออสองทุ่มได้เปิด ตอนนี้ห้าโมงห้าก็หกเจ็ดแปด อีกสามชั่วโมงได้เปิดแอร์
ตายละลายแน่เรา โอ้ยอย่างร้อนอ่ะ
ร้อนแล้วพี่ชิวกับชีต้าไม่ร้อนบ้างเหรอ
เฮ้ย
ถามได้
เหงื่อไหลจะหมดตัวอยู่แล้วเนี่ยไม่น่าถาม
เออเห็นแล้วแล้วจะเอาไงกันดีน่ะ โอ้โหน้องชุ่มเลย
ก็ร้อนขนาดนี้อะเจ๊หาอะไรคลายร้อนไหม
นั่นดิต้องหาอะไรคลายร้อนว่าไงเฮ้ย ฮะเมื่อกี้ยังไม่ขนาดนี้เลยนะแป๊บเดียวซกเลย แล้วจะเอาไงอะจะหาวิธีคลายร้อนยังไง
จะเอายังไงอะก็ว่ามาเลยพี่ได้หมดอะ
ใช่ ขอด่วนๆนะ
ใจเจ๊เจ๊มีแผนอะไรเจ๊ว่ามาเลย
รอ เอาไงดีอ่ะ เฮ้ยเอางี้ไหม เราไปใช้ชีวิตในสระว่ายน้ำกันไหมสามชั่วโมง
พวกเราอะได้หมดแหละ
อืมถ้าช้ากว่านี้น้ำจะหมดตัวเนี่ย
เออ โอ้ย
งั้นปะ ไม่ไหว
ไปงั้นตามนั้นใช้ชีวิตในสระว่ายน้ำไป
สระว่ายน้ำนี่แหละคือหนทางเดียวที่จะทำให้พวกเรารอด
ตอนเนี้ยไม่มีอะไรดีกว่านี้ละ
อ่ะก็รีบไปเหอะพี่ไม่ไหวแล้ว ไป
มาเราจะอยู่ในสระว่ายน้ำสามชั่วโมงห้ามขึ้น
โอเค
มา หนึ่งสองสาม
ไป โอ้ยไม่เปิดแอร์ก็ร้อนเด็กๆไปไหนกันหมดเนี่ย เอ้า ออฟฟิศก็ไม่อยู่ แล้วไปไหนกันเนี่ย
อยู่นี่
เฮ้ย เอ้าแล้ว ลงไปทำอะไรกันในนั้น
ก็ไม่น่าถามนะแม่แม่ปิดแอร์พวกเราออกมาอยู่ข้างนอกเหงื่อก็ไหลพากพากพาก
ใช่พวกเราก็เลยตัดสินใจมันอยู่ในสระว่ายน้ำสามชั่วโมงอะแม่
ใช่แล้วพวกเราก็มีกฎด้วยห้ามขึ้นก่อนสามชั่วโมง
อ่ะงั้นก็ตามใจพวกเราอ่ะอืม ร้อน
โอเคแม่
โอเคแม่
เอออย่างนี้ก็ดีจะได้ไม่ร้อน โอ้ย เห็นบิลค่าไฟแล้วจะเป็นลม เฮ้ออยู่ในน้ำเป็นป่าเลยแฮะ ไม่โผล่ขึ้นมาเลย
ชักเริ่มเบื่อแล้วอะ
นั่นดิ
นั่นดี
หาอะไรสนุกสนุกทำกันไหม
เออ
แม่
ทำไมมีอะไรลูก
หาอะไรสนุกสนุกให้พวกเราเล่นหน่อยดิแม่
ใช่แม่
ฮะ อะไรสนุกสนุก
ใช่แม่ อะไรก็ได้หาให้พวกเราเล่นหน่อยดิ
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ไปหาให้ แล้วจะหาอะไรสนุกสนุกให้ทำเนี่ย อ๋อ อ่ะอยากสนุกกันมากนักเอาให้เต็มที่เลยลูก
อ้าวเราจะรอกันละครับมาหัวกันสิ
มาดิ เฮ้ยอากาศมันร้อนมันก็ต้องอย่างนี้แหละเนาะแล้วทุกคนล่ะคะมีวิธีคลายร้อนยังไงบ้างคอมเมนต์มาบอกบ้างนะคะแต่บ้านเราอ่ะก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะที่คลายร้อน